นะคะ ข้อนี้ไม่ถูกละ ต่อไป หน่อยมีเสื้อมากกว่าหกตัว ถูกเหรอ แปด แปดกับหกต่างกันเท่าไหร่อะลูก แปดกับหกอะ แปดลบหกเท่ากับสองใช่ไหม หน่อยมีเสื้อ หน่อยมีเสื้อเท่ากับหกตัว เดี๋ยวเดี๋ยวก้อยมีเสื้อหกตัว น้อยกว่าหน่อยสองตัว หน่อยมีเสื้อ หน่อยมีเสื้อเท่ากับหกตัว ข้อยี่สิบเอ็ด ไม่ทำไมถามอย่างนี้ ขอไข่ หน่อยมีเสื้อมากกว่าหกตัว ก้อยมีเสื้อหกตัว ซึ่งน้อยกว่าหน่อย ซึ่งน้อย ซึ่งน้อยกว่าหน่อย ซึ่งน้อยกว่าหน่อย สองตัว เพราะหน่อยมีแปด ข้อนี้ถูกไหมเนี่ย ถูกต้อง ข้อยี่สิบเอ็ด หน่อยมีเสื้อมากกว่าหกตัว มันเป็นไปได้ยังไง ก็ก้อยมีเสื้อหกตัว น้อยกว่าหน่อยสองตัว มันน้อยกว่าสองตัว มันก็ต้องมากกว่าสองตัว จริงไหม
ก้อยมีเสื้อหกตัวก้อยเท่ากับหกตัว
อ่ะพักอันนี้ไว้ก่อนนะลูกเดี๋ยวรอรอ
น้อย
ครูอีกคนวิเคราะห์
กว่าหน่อยสองตัว
ก้อยมีเสื้อหกตัวน้อยกว่าหน่อย
แสดงว่าหน่อย สองตัว
สองตัว
หน่อย
เพราะฉะนั้น
น้อยกว่าหน่อยสองตัวหน่อยมีแปด
หน่อยก็ต้องมีแปด
อ่าข้อใดกล่าวถูก
น้อยกว่าสองตัวมันก็ต้องมากกว่าสองตัวดิ
ก้อยมีน้อยหน่อยต้องมีมากกว่า
ใช่ไหม ก็หน่อยมีมากกว่า ก็น้อยกว่าสองตัวก็ต้องมากกว่าสองตัวเหมือนกันดิ
อ่าหน่อยมีแปด อ่า
ใช่ไหม อ่ะลองคิดดู
ก้อยมีหกหน่อยหน่อยมีแปดข้อใดกล่าวถูกหน่อยมีเสื้อน้อยกว่าหกตัว
อ่ะเราไป
หน่อยมีเสื้อมากกว่าหกตัว
ทำให้เรางงเลยอ่ะเราไปยี่สิบสองก่อนลูกเดี๋ยวรอ
หน่อยมีเสื้อเท่ากับหกตัว
รอครู
หน่อย
ครูอีกท่านหนึ่งพิจารณาข้อสอบอันนี้ว่าถูกหรือผิดนะคะ
หน่อยมีเสื้อเท่ากับหกตัว
ไป ต่อไปข้อยี่สิบเอ็ด ข้อยี่สิบเอ็ด อันนี้ใช้กระดาษทบนะถูกต้อง
หน่อยมีเสื้อ ใช่ค่ะต้องมากองไว้
อ่ะอ่ะ อ่ะ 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 ไอ้ข้อยี่สิบสอง
หน่อยมีเสื้อน้อยกว่าหกตัว
มันเป็นโจทย์ปัญหาทั้งนั้นเลยลูก เยอะหน่อย แต่เอาแค่สามสิบข้อไหวไหมลูกสามสิบสักสามสิบห้าข้อเนาะ
น้อยกว่า
น่ารักอ่ะ น้อยมีขนมสามสิบแปดชิ้น ซึ่งมากกว่านิดยี่สิบเอ็ดชิ้นเอาอีกละ
น้อยกว่าหน่อยสองตัว
ข้อใดกล่าวถูกต้องมันเหมือนเมื่อกี้เลยนะ น้อยมีขนม น้อยมีขนมสามสิบแปดชิ้นคุณครูจะเขียนให้ดู
หน่อยมีเสื้อน้อยกว่า
น้อยมีขนมสามสิบแปดใช่ไหมลูก
หน่อยมีเสื้อน้อยกว่าหกตัว
น้อยมีขนมสามสิบแปดนะ
กับสอง
มีสามสิบแปด ต่อไปมากกว่านิดยี่สิบเอ็ดชิ้น
หน่อยมีเสื้อมากกว่าหกตัว
มากกว่านิดยี่สิบเอ็ดชิ้น มากกว่านิดยี่สิบเอ็ดชิ้นนะคะ โอ้โห มากกว่านิดยี่สิบเอ็ดชิ้นใช่ไหมน้อยมีสามสิบแปด
หน่อยมีเสื้อเท่ากับหกตัว หน่อยมีเสื้อเท่ากับหก
นิด แล้วก็ ซึ่งมากกว่านิดยี่สิบเอ็ดชิ้น เพราะฉะนั้นนิดนะคะ น้อยมากกว่านิดนะ มากกว่านิด อย่าแต่เรายังไม่รู้นิดใช่ไหมคะ มากกว่าเท่าไหร่ลูก มากกว่าสามสิบแปดใช่ไหม เอ่อ มากกว่ายี่สิบเอ็ดใช่ไหม เพราะฉะนั้นต้องเอา ต้องเอา ยี่สิบเอ็ด มาลบ
ก้อยมีเสื้อหกตัวซึ่งน้อยกว่าหน่อย
จึงจะรู้ว่าของนิดเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ของนิดใช่ไหม เพราะนั้นก็คือ สามสิบแปด
หน่อยมีเสื้อมากกว่าหกตัว
นะคะ นะ มากกว่า ยี่สิบเอ็ด ก็ต้องเอา ยี่สิบเอ็ด มาลบนะ
ก็ขอไข่ถูก
ฮะ
ขอไข่ถูก
ขอไข่ถูกถูกไหมอ่ะ
หน่อยมีเสื้อมากกว่าหกตัวเพราะว่าหน่อยมีแปดตัวมากกว่าหกตัว
ก็นั้นเขามีหกอ่ะ น้อยอ่ะ ก็ถูกได้ไง
หน่อยมีเสื้อมากกว่าหกตัว
ไม่ใช่
มากกว่าหกขอไข่ถูกหน่อยมีเสื้อมากกว่าหกตัว
หน่อยมีเสื้อหก ก้อยมีเสื้อหกตัว ก็ก็ก้อยเขามีหกตัวอยู่แล้วอะ
น้อยมีแปดตัวเอ้ยหน่อยมีแปดตัว
เออ ก็หกกับแปดต่างกันสองอะ
แต่ขอไข่เขาบอกหน่อยมีเสื้อมากกว่าหกตัว
หน่อย หน่อยมีเสื้อมากกว่าหก มาก มากกว่าหกตัวได้ยังไง ก็น้อยกว่าสองก็ต้องมากกว่าสองดิ
มากกว่าหกตัวของคือมากกว่าก้อยอ่ะ
แต่มากกว่าได้ยังไง ก็แปดก็มากกว่าหกอยู่สองอะ
มากกว่าหกตัวคือมากกว่าก้อยหกตัว
ไม่ใช่
ถ้าถ้าจะเอาคำตอบของเขาแบบนี้
เหรอ
ค่ะมากกว่าหกตัวคือเขามีมากกว่าแปดคือเขามีแปดตัวซึ่งมากกว่าหกตัว
ข้อขอใครถูกเหรอ
ถ้าถ้าจะเอาคำตอบของเขาอะนะถ้าเราจะไม่เปลี่ยนคำตอบเลยอะ
จริงๆแล้วมันต้องมากกว่าสองแล้วน้อยกว่าสอง
ต้องเปลี่ยนอ่าต้องเปลี่ยนคำตอบ
ต้องเปลี่ยนคำตอบข้อนี้ผิดใช่ไหม
ต้องเปลี่ยนคำตอบ
ข้อนี้ผิดใช่ไหม
แต่ว่าถ้าจะเอาคำตอบค่ะใช่แต่ถ้าจะเอาคำตอบของเขาคือ
ถามว่าข้อนี้ผิดใช่ไหมคำตอบรวมผิดเราจะได้นั่นเลย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรากลับไป มันพูดไม่ถูก อย่างนี้ไม่ถูก
ต้องเปลี่ยนคำตอบ
ใช่ใช่
แต่ว่าถ้าจะเอาคำตอบของเขาอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ นักเรียนต่อนะลูกนักเรียนต่อนะครูกำลังแบบถกเถียงกันเรื่องข้อสอบบางข้อเขาก็อาจจะผิดก็ได้นะคะอ่ะมาดูใหม่
หน่อยมีเสื้อมากกว่าหกตัว
น้อยมีขนมสามสิบแปดชิ้น มากกว่านิด ยี่สิบเอ็ด ชิ้นนะคะ มากกว่านิด ยี่สิบเอ็ด ชิ้น ข้อใดกล่าวถูกต้อง แสดงว่านิด นิดไม่ถึง สามสิบแปด ใช่ไหมคะ นิดไม่ถึง สามสิบแปด นะอ่ะข้อใดถูกต้องก็ไก่ นิดมีขนม ห้าสิบเก้า เป็นไปได้ไหม นิดอะ นิดจะน้อยกว่า น้อยกว่า เพราะฉะนั้น ห้าสิบเก้า จะมาน้อย สามสิบ น้อยกว่า สามสิบแปด ไม่ได้ ไม่ใช่นะคะ ต่อไป ข้อขอไข่ ข้อขอไข่นะคะ ข้อขอไข่ นิดมีขนมเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ไม่ใช่ จำนวน ยี่สิบเอ็ด เป็นจำนวนต่าง เป็นค่าต่าง ข้อนี้ไม่ใช่นะคะ เพราะว่านิดมีขนมน้อยกว่า ยี่สิบเอ็ด ชิ้นถูกต้อง เมื่อมากกว่า ยี่สิบเอ็ด ก็ต้องน้อยกว่า ยี่สิบเอ็ด เนี่ย อ่า เพราะฉะนั้นอีตรงนี้เราจะจะไปไขประเด็นปัญหาข้อ ยี่สิบเอ็ด เมื่อกี้นะคะ นะคะ เห็นไหม เห็น เห็นคำตอบไหมลูก เขาจะมาลงข้อคอควายกับ เห็นไหม เราลอง เราลองสุ่มทำเรียงจากกอไก่มา มันก็ไม่ได้คำตอบที่ถูก มันจะไม่ได้นี่ เพราะฉะนั้นคุณครูบอกนักเรียนเลย ส่วนใหญ่ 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 เป็นส่วนใหญ่ จะคำตอบจะอยู่คอควาย ให้ลองหาคำตอบที่คอควายก่อน แต่เด็กๆเดี๋ยวนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวกลับพลิก ครูขออนุญาตเด็กๆ พลิกกลับไปข้อ ยี่สิบเอ็ด อีกครั้งนึงนะคะ ยี่สิบเอ็ด ข้อคำถามเนี้ย คำถามอะ กรณีเนี้ย ในประโยคนี้เขาให้มาดีแล้วล่ะแต่ว่าคำถามถามว่าข้อใดกล่าวถูกต้องอ่ะ คำตอบมันเป็นคำตอบที่ อันนี้ไม่ถูกนะลูกอันก็ไม่ถูกสักข้อเลย จริงๆแล้วต้องบอกว่าหน่อยมีเสื้อมาก มากกว่าสองตัว เพราะว่าในเมื่อมันน้อยกว่าสองก็ต้องมากกว่าสองข้อนี้ต้องบอกว่าสองตัวเพราะฉะนั้นข้อนี้จะต้องเปลี่ยนนะคะต้องเปลี่ยนคำตอบนะลูกเป็นสองหน่อยมีเสื้อมากกว่าสองตัว หก หกน้อยกว่าแปดอยู่สอง แปดก็ต้องมากกว่าหกอยู่สองใช่ไหมคะนะเด็กๆผ่านนะลูกนะต่อไป ข้อยี่สิบสามขอดื่มน้ำหน่อยอ้อมขอน้ำ ขอน้ำเอาแค่สามสิบหรือสามห้ามันเยอะนะ
สามสิบก็ได้ค่ะ ต้องต่อสามสิบเอ็ด
เอ็ดใช่ไหม ต่อไปข้อยี่สิบสามนะลูกข้อยี่สิบสามนะคะเหนื่อยไหมเด็กๆเหนื่อยไหม ข้อยี่สิบสามแต่ไม่เป็นไรเนาะเด็กๆสามารถ replay นะคะ replay คลิปได้นะอ่ะข้อยี่สิบสาม แปดสิบหกลบสามสิบห้าจากประโยคสัญลักษณ์นี้ มีคำตอบตรงกับประโยคสัญลักษณ์ข้อใดนะก็ต้องหาแปดสิบหกก่อนหาแปดสิบหกก่อนแปดสิบหกลบสามสิบห้าเหลือเท่าไหร่ลูกหกลบห้าเหลือหนึ่ง แปดลบสามเหลือเท่าไหร่ลูกแน่นิ้วเรามีห้านิ้วกับสิบนิ้วหน่อยอีกอีกมือนึงห้าอีกมือนึงสามนะแปดลบห้าแปดแปดลบสามเหลือ ห้า ห้าสิบเอ็ด ดินสอไม่แหลมนะ เหลือห้าสิบเอ็ดอ่ะคราวนี้ล่ะเป็น หน้าที่ของเราเป็นธุระของเราเราต้องมานั่งบวกลบกันเราจะลองสุ่มไปคอควายก่อนจะดีไหมเผื่อเขาหลอกเราเนาะคอควายเนาะอ่ะ แปดสิบห้า ลบห้าสิบสี่ลบในนี้ก่อนลูกห้าลบสี่เหลือหนึ่ง แปดลบห้าเหลือสาม สามสิบเอ็ดบวกยี่สิบสองได้เท่าไหร่เอ่ยดูหลักหน่วยก็รู้แล้วลูกเนี่ยหนึ่งบวกสองได้สามเพราะฉะนั้นไม่ตรงแน่เลยเพราะว่าคำตอบนี้มันหลักหน่วยหนึ่งใช่ไหมเนี่ยนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดแล้วอันเนี้ยหนึ่งบวกสองได้สามเนี่ยเห็นไหมข้างหลังเป็นสามไม่ใช่แน่เลยเลิกเลยเลิกคิดเลยคอควายเห็นไหมคะคิดเป็นไหมอย่างครูคิดเป็นไหมลูกนะคะต่อไปขยับไปลงไปเอาเอาขอไข่ขอไข่ไข่นะคะทำในวงเล็บก่อนลูกสองบวกหกได้แปด สองบวกหกได้แปดต่อไปสามบวกหนึ่งได้สี่อ่าสี่สิบแปด สี่สิบแปดนะคะเก้าสิบเก้าลบสี่สิบแปดอ้าวมาลบกันนะลูกเก้าสิบเก้าลบสี่สิบแปด เก้าลบแปดเหลือหนึ่งแน่อันนี้อันนี้น่าสนน่าสนเพราะมันเลขหนึ่งเหมือนกันเห็นไหมคะต่อไป อุ้ยได้เลยเก้าลบสี่เหลือห้านี่ได้เลยเห็นไหมเราสไลด์ตั้งแต่ข้างบนนะข้างบนขึ้นไปไอ้ข้างล่างขึ้นไปข้างบนเราสไลด์ไลด์ล่างสไลด์ล่างขึ้นบนเราได้แล้วเห็นไหมคะนะคะแต่ถ้าเกิดเราคิดตั้งแต่กกอไก่มาใช่ไหมคะกอไก่มานี่ไม่ถูกก็มาชนนี่เหมือนกันเอ๊ะ เขาลวงเราเราก็ต้องเราก็ต้องใช่ไหมมีเทคนิค นะแก้ทางให้ได้นะคะต่อไปข้อยี่สิบสี่นะลูกสมทรงโจทย์ปัญหาเยอะจังเลยเยอะจริงๆทนมาหน่อยนะลูกนะเดี๋ยว ได้อีก อีกไม่กี่ข้อลูกนะคะสมทรงซื้อองุ่นห้าสิบห้าบาท และซื้อเงาะสามสิบสองบาทต้องจ่ายเงินกี่บาท ต้องจ่ายเงินกี่บาทซื้อสองอย่างก็ต้องเอาห้าสิบห้าบวกสามสิบสองใช่ไหมคะ เขาบอกว่าจากโจทย์ข้อใดแสดงวิธีการหาคำตอบ นะคะแล้วได้คำตอบถูกต้องก็เอาห้าสิบห้าบวกสามสิบสองที่ลูกไหนประโยคสัญลักษณ์ข้อไหนมีห้าสิบห้าบวกสามสิบสองมันต้องข้อนี้ไม่ข้อกอไก่ก็คอควายอ่ะนักเรียนนักเรียนจะสุ่มข้อไหนเรามาสุ่มคอควายกันนะคะลองสุ่มคอควายนี่พิสูจน์ให้เด็กดูนะคะห้าสิบห้าบวกสามสิบสองเอาห้าบวกสองได้เจ็ดอ่าท้ายเป็นเจ็ดทิ้งข้างบนเขาก็เจ็ดเหมือนกันเห็นไหมข้างบนเขาก็เจ็ดเหมือนกันอ่ะต่อไปห้าบวกสามมันต้องได้แปดต้องข้อนี้สิลูกข้อนี้ไม่ได้นะลูกเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องแม่นนะลูกห้าบวกสามต้องได้แปดนะนะคะจะจะได้เจ็ดไม่ได้นะเห็นไหมเห็นไหมเขาจะมาลวงลวงคำตอบจะอยู่คอควายแน่ให้ประเด็นคิดเลยนะลูกนะลองสังเกตดูต่อไปข้อยี่สิบห้า มีต้นไม้อยู่เก้าสิบห้าต้น ปลูกไปแล้วสี่สิบสองต้นอ่ะมีเก้าสิบห้าปลูกไปแล้วก็คือต้องเอาออกใช่ไหมคะเก้าสิบห้า พออ่านปุ๊บครูก็จะนะคะมาวิเคราะห์เลยเก้าสิบห้ามีเก้าสิบปลูกไปละสี่สิบสองครูลองมาลบกันเหลือต้นไม้ที่ยังไม่ได้ปลูกอีกกี่ต้นก็ต้องเก้าสิบห้าลบสี่สิบสองลบอันนี้ง่ายอันนี้ง่ายเลยลูกอันนี้ง่ายนะคะเราลุยกันมาเยอะแล้วเมื่อกี้นะคะเก้าสิบห้าลบสี่สิบสองอ่าครูเขียนแล้วเก้าสิบห้าลบสี่สิบสองนะคะ ห้าลบสองเหลือสาม เก้าลบสี่เหลือห้าเหลือห้าสิบสามมีไหมคำตอบห้าสิบสามนี่ไงคะข้อขอไข่นี่ถ้าถามอย่างนี้ไม่ยากนักเรียนง่ายนิดเดียวนะคะยี่สิบหก มีขนมสอดไส้สี่สิบห้าห่อ แบ่งให้เพื่อนสองคนสี่สิบห้าห่อแต่แบ่งให้เพื่อนสองคนอ่ะสี่สิบห้าแบ่งให้เพื่อนสองคนคุณครูจะทำอย่างนี้เลยพอครูเห็นโจทย์แบบนี้นะลูกโจทย์โจทย์แบบนี้คุณครูเขียนในรูปส่วนรวมส่วนย่อยเลยมีขนมสี่สิบห้าห่อนี่แล้วแบ่งให้เพื่อนสองคนครูก็จะแบ่งอย่างนี้นี่แบ่งให้เพื่อนสองคนครูสร้างเลยนะครูสร้างโปรเจกต์เลยเห็นไหมคะเนี่ยอ่านะคะต่อไปถ้าคนแรกได้ขนมยี่สิบเอ็ดห่อ นะคะถ้าคนแรกได้ขนมยี่สิบเอ็ดห่อข้อใดกล่าวถูกต้องคนแรกได้ยี่สิบเอ็ดคนที่สองจะได้เท่าไหร่เห็นไหมมันเข้าหลักหลักการคิด ส่วนย่อยกับส่วนรวมใช่ไหมคะเนี่ยยี่สิบเอ็ดบวกกันเนี่ยยี่สิบเอ็ดบวกกับอะไรได้ได้สี่สิบห้าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเขาบอกข้อใดกล่าวถูกต้อง เรามาหาตรงนี้เลย เรามาหาตรงนี้เลย อีกคนจะได้เท่าไหร่ สี่สิบห้าได้ยี่สิบเอ็ด แต่ยี่สิบเอ็ดบวกกับอันนี้จะได้สี่สิบห้า เพราะฉะนั้นต้องการรู้จำจำนวนนี้ก็ต้องเอาสี่สิบห้าตั้งใช่ไหมคะอ่ะลบยี่สิบเอ็ดให้คนหนึ่งยี่สิบเอ็ดละจะเหลือเท่าไหร่ใช่ป่ะห้าลบหนึ่งเหลือสี่ สี่ลบสองเหลือสองตรงคนนี้คนที่สองได้สี่สิบสองเห็นเอ้ยยี่สิบสองเอ้ยยี่สิบสี่ลูกยี่สิบสี่คุณครูพูดไวนะลูกแล้วก็คิดไวเกินนะคะอันนี้จุดเสียของคุณครูนะลูกนะพูดไวเกินจนพูดผิดนะเด็กๆอ่ะต่อไปเขาให้พิจารณาเลยนะคะประเด็นเหล่านี้ว่าจะตรงไหมเราได้ตรงนี้ยี่สิบสี่นะเราได้ตรงนี้ยี่สิบสี่อ่ะเขาบอกว่าคนที่สองได้ขนมยี่สิบสี่ห่อโอ้ถูกถูกเลยข้ออื่นไม่ต้องไปคิดเลิกคิดเลยได้คำตอบแล้วเพียงแต่ว่าโปรเจกต์เหล่านี้โครงสร้างนี้ต้องชัดเจนต้องถูกต้องต้องแม่นนะลูกต้องแม่นนะคะครูบอกแล้วว่าหลักการคิดส่วนย่อยส่วนรวมอ่ะดีมากแล้วก็คู่ครบสิบจำได้ไหมคู่ครบสิบก็คือเก้าครบกับหนึ่งนะคะแปดครบกับสอง เจ็ดครบสาม หกครบสี่ ห้าครบห้านะคะสี่ครบหก สามครบเจ็ด สองครบแปด หนึ่งครบเก้า ศูนย์ครบสิบครบกันก็คือหมายถึงเอามารวมกันเขาเรียกคู่ครบสิบนะคะเอามาใช้กับกระบวนการคิดเนี่ยกับส่วนย่อยส่วนรวมนะคะต่อไปต่อไปข้อยี่สิบเจ็ดอ่าอีกสี่ข้อลูกเย็นๆนะลูกนะถ้าเด็กๆเหนื่อยเด็กๆก็พอสหยุดหยุดหยุดวิดีโอคลิปวิดีโอแล้วก็ค่อยเข้ามานั่งใหม่มันเป็นช่วงมันเป็นเวลาอิสระขอให้ตั้งใจนะลูกนะคุณครูครูรักมากเลยเด็กที่เรียนคณิตศาสตร์เก่งๆนะคะอ่ะต่อไปข้อยี่สิบเจ็ดจิ๊บเลี้ยงปลาไว้ยี่สิบสามตัวเนี่ยเลี้ยงไว้ยี่สิบสามนะประเดิมยี่สิบสามซื้อมาเพิ่มอีกสิบห้าตัวจิ๊บมีปลาทั้งหมดกี่ตัวมันก็เอามารวมกันสิลูกใช่ไหมจิ๊บมีปลาทั้งหมดกี่ตัวจากโจทย์จะหาคำตอบได้อย่างไรอืมถามเรานะให้เราคิดนะจากโจทย์หาคำตอบได้อย่างไรเราลองข้อคอควายก่อนไหมจากโจทย์หาคำตอบได้อย่างไรมียี่สิบสามซื้อมาอีกสิบห้ามันจะต้องมีปลาทั้งหมดกี่ตัวก็ต้องเอายี่สิบสามบวกสิบห้าใช่ไหมลองมาคิดข้อคอควายดินำยี่สิบสามลบด้วยสิบห้าได้คำตอบนี้เอาลบหรือบวกลูกถ้าจะตอบว่ามีปลาทั้งหมดถ้าทั้งหมดนี่ถ้าทั้งหมดถามว่าทั้งหมดจำไว้เลยนะมาบวกกันนะลูกอ่ะเพราะนั้นดูเด็กบวกอ่ะนี่ไม่ใช่ละครูแนะนักเรียนผิดต้องดูเขามีเขาบอกบวกบวกเพราะฉะนั้นอีนี่มีลบไม่ต้องคิดเราคิดกอไก่นำยี่สิบสามบวกสิบห้าจะได้เท่าไหร่ยี่สิบสามบวกสิบห้าอ่ะบวกสองข้อเลยแต่บวกอีกข้อหนึ่งตอบสามสิบแปดอีกข้อหนึ่งตอบสี่สิบแปดนักเรียนดูที่หลักสิบสิลูกหลักสิบบวกกันได้สามสิบหลักหน่วยมันไม่เกินสิบมันบวกกันได้แปด สามสิบแปดข้อนี้ก็ต้องถูกใช่ไหมลูกข้อยี่สิบเจ็ดตอบตอบกอไก่คุณครูก็พานักเรียนไปเรื่อยเฉยนักเรียนนะแต่ว่า คณิตศาสตร์อะ ต้องคิดได้หลายรูปแบบ ต้องแบบ แยบคายนักเรียนได้หลายสถานการณ์แล้วจะเก่งนะคะ ต่อไปข้อยี่สิบแปด นักเรียนชั้นป หนึ่ง ของโรงเรียนแห่งหนึ่ง มีทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด คน เป็นนักเรียนชาย สี่สิบสอง คน โอ้โห อันนี้พอได้ตรงนี้นะนักเรียนจำไว้นะนะ เขาบอกงี้นะ นักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งมีทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด ทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด เอาเขียนเป็นส่วนรวมเลย เก้าสิบเจ็ด เนี่ย เขียนไว้อย่างนี้ก่อนเลย แล้วเป็นนักเรียนชาย สี่สิบสอง คน โรงเรียนน่ะนักเรียนมีนักเรียนมันก็ต้องมีหญิงกับชายเท่านั้นลูก ไม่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 มีกระเทย ไม่มีทอม ไม่มีตุ๊ด เขาจะไม่คิดอย่างนั้น เป็นนักเรียนชาย สี่สิบสอง อ่ะ นักเรียนชาย สี่สิบสอง จะเหลือหญิงเท่าไหร่ แน่ เห็นไหมคะ แต่เหลือเป็นนักเรียนหญิงกี่คนนะคะ จากโจทย์ข้อใดเป็นวิธีการหาคำตอบที่ได้คำตอบถูกต้อง คุณครูบอกนักเรียนแล้ว ถ้ารู้ส่วนรวมแล้วนะคะ รู้ส่วนรวมแล้ว แล้วได้รู้ส่วนย่อยส่วนหนึ่ง ส่วนย่อยอีกส่วนหนึ่งเราไม่รู้ เราทำอย่างไรลูก ส่วนย่อยสองส่วนถ้ารวมกันแล้วจะได้ส่วนรวมใช่ไหม คุณครูนี่ ถ้ารู้ส่วนรวมส่วนหนึ่ง นะคะ ส่วนรวมแล้ว ส่วนย่อยรู้แล้ว ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งไม่รู้ เขียนเป็นโครงสร้างอย่างนี้เลย เขียนไว้อย่างนี้นะคะ แต่เรารู้ว่าส่วนย่อยเนี่ยสองส่วนรวมกันจะได้เท่านี้ ใช่ไหมคะ อยากรู้จำนวนอีกจำนวนหนึ่งก็ต้องเอาส่วนรวมที่ทำไม ส่วนรวมที่ทำไม ส่วนรวมตั้ง ใช่ไหมคะ ลบด้วยส่วนย่อยที่รู้ มันก็จะคืออีตัววงกลมนี่แหละนะนะ นี่คือนี้ เห็นไหมคะ โอ้คุณครูนี่ ก็เอาส่วนรวมตั้ง ลบด้วยส่วนย่อยส่วนหนึ่งก็จะได้ส่วนย่อยส่วนนี้นะคะ เอาเราลองมาดูที่เราเขียนละ เห็นไหมได้ประโยคสัญลักษณ์นี้จะตรงกับข้อใด เก้าสิบเจ็ดลบสี่สิบสอง มาดูซิ เก้าสิบเจ็ดลบด้วยสี่สิบสอง ตอบ แต่เรายังไม่ได้นั่น ตอบ เก้าสิบห้า อันนี้ อันนี้ลบถูกต้อง เก้าสิบเจ็ดลบสี่สิบสอง จะตอบเท่านี้ สี่สิบสองบวกห้าสิบห้า อันนี้ไม่ถูก ไม่ต้องไปคิด ไม่บวก ไม่บวก มันจะต้องได้โครงสร้างอันนี้ เก้าสิบเจ็ดลบสี่สิบสอง เราจะมาลบกัน เจ็ดลบสองเหลือห้า เก้าลบ เก้าลบสี่เหลือห้า ตอบห้าสิบห้า ข้อไหนตอบห้าสิบห้า ขอไข่ลูก นี่ เห็นไหม คิดได้ไหม คิดได้อย่างคุณครูไหมลูก ถ้าคิดไม่ได้ ฟัง ฟังครูสอนอย่างนี้บ่อยๆนะลูก รีเพย์ฟังบ่อยๆบ่อยๆ แล้วเด็กๆจะเก่งนะลูกนะ เพราะเราไม่ได้มาเรียนด้วยกัน นักเรียนก็ต้องฟังบ่อยๆนะคะ ข้อยี่สิบเก้า อ่ะ สองข้อลูก ข้อยี่สิบเก้า พ่อค้าขายลูกโป่ง มีลูกโป่งทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด ใบ ขายนะคะ เริ่มแรกเลยมีลูกโป่ง ห้าสิบเจ็ด ใบ เป็นลูกโป่งสีแดง ยี่สิบเอ็ด ใบ ลูกโป่งสีเหลือง สิบสอง ใบ ที่เหลือเป็นลูกโป่งสีเขียว โอ้โห โอ้โหอันนี้ส่วนย่อยส่วนรวมแตกกระจายเป็นสามส่วนเลยนะลูกนะอ่ะมีลูกโป่งห้าสิบเจ็ดนี่ห้าสิบเจ็ด แตกเป็นสามสี สามสี อ่าส่วนย่อยส่วนรวมสามารถแบ่งเป็นสามส่วนก็ได้เขาบอกว่าเป็นลูกโป่งสีแดงยี่สิบเอ็ด นะคะยี่สิบเอ็ดสีเหลืองสิบสองอ้าวแดงแดงแดงยี่สิบเอ็ดเหลืองเหลืองเท่าไหร่นะคุณครูจำคุณครูจะความจำนั่นมากเลยสิบสองต่อไปจะเป็นสีอะไรก็ถามบอกว่าที่เหลือเป็นสีเขียวอ่าสีเหลือเป็นสีเขียวเขียวคือขอไข่นะคะนี่เขียนอย่างนี้ทำโปรเจกต์อย่างนี้ไว้ทำอย่างนี้ทำโปรเจกต์ไว้ พ่อค้ามีลูกโป่งเท่านี้ มีสีแดงยี่สิบเอ็ด นะคะสีเหลืองสิบสองที่เหลือเป็นสีเขียวคิดได้หรือยังลูกคิดได้หรือยังนะถ้าเห็นอย่างนี้นักเรียนคิดได้เลยใช่ไหมคะก็คือห้าสิบเจ็ดนะคะถ้าอยากจะรู้สีเขียวนะเรามาวิเคราะห์เรายังไม่ต้องเดินเลยห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ดลบด้วยเท่าไหร่ลูกลบด้วยยี่สิบเอ็ดแล้วก็ลบด้วยสิบสองแน่ลบด้วยสิบสองนะคะห้าสิบเจ็ดลบยี่สิบเอ็ดลบสิบสองนักเรียนจะลบทีละครั้งก็ได้หรือจะเอานะคะหรือจะเอาอย่างนี้ก็ได้ห้าสิบเจ็ดลบด้วยเท่าไหร่ลบยี่สิบเอ็ด บวกสิบสองนี่ตรงนี้จะเป็นวงเล็บไงลูกเห็นไหมคะเพราะนี้มันบวกกันอยู่นี่เห็นไหมเพราะนี้มันบวกกันอยู่เนี่ยมันบวกกันอยู่เห็นปะมันบวกกันอยู่ก็เอายี่สิบเอ็ดบวกสิบสองใช่ไหมคะยี่สิบเอ็ดบวกสิบสองยี่สิบเอ็ดบวกสิบสองได้เท่าไหร่ลูกยี่สิบเอ็ดอันนี้ยี่สิบบวกกับสิบเป็นสามสิบอันนี้กับอันนี้เป็นสองเอ้ยเป็นสามแล้วก็เป็นสามสิบอะไรสามสิบสามแอบห้าสิบเจ็ดลบสามสิบสามเราลบเลยห้าสิบเจ็ดลบสามสิบสามนะคะเห็นไหมคะ ห้าสิบเจ็ดลบสามสามเจ็ดลบสามเหลือสี่ห้าลบสามเหลือสองนี่ส่วนนี้เราได้ยี่สิบสี่เห็นไหมเนี่ยอ่ะลองดูนะลองดูประเด็นนะ อันนี้ที่ครูสอนนักเรียนคิดอ่ะครูสอนนักเรียนคิดนี่นะครูสอนนักเรียนคิดอย่างนี้นะคะแล้วก็หาคำตอบเลย หา สำหรับเด็กที่คิดได้ต่อเนื่องเด็กที่คิดได้ต่อเนื่องนะคะถ้าคิดไม่ได้ต่อเนื่องอย่างนี้เด็กๆก็ต้องทำอย่างนี้ให้ได้ก่อนทำโครงสร้างอันนี้ให้ได้ก่อนนี่เห็นไหมวิเคราะห์มาได้ให้เป็นรูปแบบนี้ตรงนี้ยังไม่ได้คำตอบนะคะต้องให้ได้อย่างนี้ก่อนแล้วนักเรียนจึงจะไปอ่านตัวเลือกข้อกขอคอนะคะอ่ะมาดูกอไก่นะลูกห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ดใบลบด้วยยี่สิบเอ็ดบวกด้วยสิบสองถูกต้องไหมไม่ถูกไม่ถูก ห้าสิบเจ็ดมันต้องลบยี่สิบเอ็ดแล้วก็ลบสิบสอง ถ้าไม่อย่างนั้นมันต้องเอายี่สิบเอ็ดกับสิบสองบวกกันก่อนข้อนี้ไม่ถูกนะคะต่อไปห้าสิบเจ็ด ลบด้วยยี่สิบเอ็ดลบด้วยสิบสองข้อนี้ถูกต้องลูกเนี่ยเห็นไหมจะเข้ากรณีนี้เลยแยกห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเจ็ดลบยี่สิบเอ็ดลบสิบสองคือลบสองตัวเลยข้อนี้ก็ถูกข้อนี้ก็ถูกนะข้อนี้ไม่ถูกข้อนี้ไม่ถูกต่อไปห้าสิบเจ็ดบวกด้วยยี่สิบเอ็ดลบไม่ใช่ห้าสิบเจ็ดจะมาบวกยี่สิบเอ็ดได้ยังไงมาดูนี่ห้าสิบเจ็ดลบยี่สิบเอ็ดข้อนี้ก็ไม่ใช่ขอควายไม่ใช่เพราะฉะนั้นขอไข่ถูกต้องที่สุดเห็นไหมถ้านักเรียนสะท้อนสะท้อนนะคะสะท้อนข้อมูลจากโจทย์มาเขียนกันได้ลักษณะนี้แล้วก็มาหาคำตอบโดยสร้างนะคะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็จะเขียนได้อย่างนี้ลูกเขียนได้อย่างนี้ห้าสิบเจ็ดลบยี่สิบเอ็ดแล้วก็ลบด้วยสิบสองหรือไม่ก็ห้าสิบเจ็ดลบด้วยยี่สิบเอ็ดบวกสิบสอง นะคะ เห็นไหมมันจะตอบเท่ากันลูกอันนี้ก็ตอบยี่สิบสี่เหมือนกันนะคะอ่ะข้อสุดท้ายนะลูกสำหรับวันนี้นะคะข้อสุดท้าย ก้อยต้องการร้อยลูกสร้อยลูกปัดจำนวนสองเส้น เส้นแรกใช้ลูกปัดสี่สิบแปดเม็ด เส้นที่สองใช้ลูกปัดสามสิบสองเม็ด ก้อยควรซื้อลูกปัดอย่างไร อืม ทำไมนะก้อยต้องการร้อยสร้อยลูกปัดจำนวนสองเส้นเส้นแรกเส้นแรกใช้ลูกปัดสี่สิบแปดเส้นที่สองใช้สามสิบสองเม็ดก้อยควรซื้อลูกปัดอย่างไรอ่ามันจะต้องใช้สี่สิบแปดกับสามสิบสองนะซื้ออย่างไรเราลองมาพิจารณาคอควายกันไหมนะซื้ออย่างไรซื้อลูกปัดถุงละยี่สิบสี่ถุงยี่สิบสี่ถุงก็คือยี่สิบบวกกันสี่ครั้งได้แปดสิบใช่ไหมลูกใช่ไหมยี่สิบสี่ถุงอะอ่ะลองคิดสิลูกยี่สิบอะอ่ะคิดทีละถุงใช่ไหมยี่สิบถุงแรกใช่ไหมยี่สิบอ่ะถุงแรกถุงที่หนึ่งบวกถุงที่สองได้สี่สิบอ่าอ่ะถุงที่สามกับถุงที่สี่บวกกันก็ได้สี่สิบ สี่สิบบวกสี่สิบได้แปดสิบ อ่ะแปดสิบดูนะดูนะจะพอไหม นะคอควายนะคอควายอ่ะต่อไปพอไหมลูกพอไหมสี่สิบแปดบวกสามสองได้เท่าไหร่อ่ะลูกสี่แปดบวกสามสองอ้าวลองบวกกันก่อนดิสี่ สี่บวกสามได้เจ็ดสิบ แปดบวกกับสอง สิบเป็นแปดสิบเป๊ะเลยอ่ะเป๊ะเลยข้อนี้ได้เลยอ่ะลองมาดูข้ออื่นสิลูกซื้อซื้อลูกปัดถุงละสิบห้าถุงมาแค่ห้าสิบซื้อลูกปัดถุงละยี่สิบห้าสี่ถุงไม่ใช่แล้วมันเลยมัน มันมากเกินถ้าอันนี้จะพอดีเป๊ะเลยถ้าซื้ออันนี้ก็ได้นะลูกแต่อันนี้ได้เท่าไหร่ลูกยี่สิบห้านะยี่สิบห้าสี่ถุงอ่ะยี่สิบห้ายี่สิบห้าสองถุงยี่สิบห้ากับยี่สิบห้าเป็นห้าสิบอีกสองถุงห้าสิบกับห้าสิบเป็นร้อยซื้อทำไมเป็นร้อยอะลูกซื้อทำไมเป็นร้อยใช่ไหมลูกซื้อเป็นร้อยไม่ต้องซื้อเท่านี้แค่ สองถุงแรกสี่สิบ สี่สิบเป็นแปดสิบเห็นไหมคุณครูบอกแล้วลองคิดข้อคอควายไว้ก่อนแล้วจะมีเวลาทำข้อสอบแบบเยอะเลยลองคิดข้อคอควายไว้ก่อนลองสังเกตดูนะคะแต่แล้วแต่นักเรียนนะถ้านักเรียนคิดว่าหนูจะรูดตั้งแต่กอไก่มาขอไข่คอควายก็แล้วแต่เด็กๆแต่ครูบอกเลยส่วนใหญ่ก็จะลวงอย่างนี้แหละนะนักเรียนนะอ่ะสำหรับวันนี้นะลูกเราก็ได้นะคะได้วิธีคิดนะคะกระบวนการคิดทางคณิตศาสตร์ได้หลากหลายถึงสามสิบข้อนะคะเวลาที่เหลือเดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็จะได้เรียนกับคุณครูจันคุณครูจันจิรานะลูกนะคะอาจจะเป็นสองชุดอาจจะประมาณสัก สามสิบ สี่สิบข้อก็ไม่น่าจะเป็นอะไรนะลูกเนาะนะอาจจะมีชุดใหม่เดี๋ยวคุณครูจะส่งไฟล์ให้นะลูกนะสำหรับวันนี้พบกันเพียงเท่านี้นะลูกสวัสดีค่ะ